สวัสดีครับ สวัสดีคุณผู้ชม สวัสดีเพื่อนๆทุกท่านด้วยนะครับผม สวัสดีตอนเช้าครับ วันนี้พาเพื่อนๆทุกท่านเข้าสวนนะฮะ แล้วก็ผมจะพา มาดูพริกที่ สวนที่ผมได้ทำการปลูกลงในกระถางไปนะครับ เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้างนะฮะ หลังจากที่ได้ทำคลิป วิดีโอนะฮะ เกี่ยวกับการปลูกพริกในกระสอบนะ ไปหลายคลิปแล้วนะฮะ ต่อไปจะเป็นการปลูกพริกนะที่อยู่ในกระถางนะครับเดี๋ยวจะพาเพื่อนๆนะไปปลูกกันนะครับ ตัวนี้เป็นพริกที่ ผมปลูกไว้นานแล้วนะครับ รสชาติก็จะออกเผ็ดนะ แต่ก็ไม่เยอะนะเท่าเพื่อน เท่าที่นะผมได้ลองทำการปลูกลงในกระถางดูนะเขาก็ให้ผลผลิต ดีนะครับ ปลูกไว้นานนะ ต้นเขาก็จะเริ่มโทรมๆแก่ๆนะ ผมก็เลยเพาะไว้นะครับ นี่ฮะ ส่วนที่ผมได้ทำการเพาะ เม็ดนะจากเม็ดสดๆนะ เก็บเอาเม็ดแดงๆนะมาแคะเมล็ดแล้วก็เอามาปลูกนะครับ ก็จะประมาณนี้นะ วันนี้ผมจะ มาย้ายลงถุงเพาะชำนะ เพื่อที่จะเอาไปปลูกลงในกระถางต่อไปนะครับ ที่เห็นนะอยู่ในกระถางที่ผมเพาะไว้นะฮะ ใช้พริกประมาณสามเม็ดนะฮะ แกะแล้วก็โรยโรยโรยใช้ดินกลบแล้วก็รดน้ำนะ ก็ตั้งไว้ให้เขาโดนแดด ตลอดเวลาเลยนะครับ จะได้ประมาณนี้นะฮะ ส่วนการย้ายก็ ไม่ยากนะ ย้ายกล้านะ ขั้นตอนแรกก็ให้ทุกท่านนะเตรียมดินดินที่ใช้นะ ส่วนตัวผมจะเป็น ดินหนึ่งส่วนนะครับ แกลบขี้หมูอีกหนึ่งส่วนนะ ใส่คลุกเคล้าให้เข้ากันนะ ใส่สองอย่างนะครับ หลังจากที่ผสมนะคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันแล้วผมจะตากดินไว้ก่อนนะ เพื่อให้ดินแห้งนะครับฆ่าเชื้อโรคไปในตัวด้วยนะครับ หลังจากนั้นนะเราก็เตรียมถุงเพาะชำมานะฮะเอาใส่ได้เลยครับนี่ฮะ ถุงเพาะชำนะสีดำของผมจะยาวนิดนึงนะผมจะทำการ พับลงนะครับ เพื่อประหยัด ดินด้วยนะครับ ถ้านะฮะทุกท่านนะไม่มีดินที่อยู่ตามบ้านนะหาดินยากก็แนะนำนะ ถ้าใครจะซื้อตามร้าน ขายดินปลูกนะ ให้เลือกเป็นดินที่เขียนว่าดินใบก้ามปูนะ อันนั้นจะดีมากนะฮะ จะทำให้ต้นกล้าเจริญเติบโตได้ดีนะครับ หลังจากที่เราได้ทำการกรอกดินนะลงในถุงเพาะชำครบหมดแล้วนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับก็คือการรดน้ำเราจะทำการรดน้ำให้เปียกชุ่มเปียกที่สุดนะฮะอันนี้ผมรดไว้แล้วตั้งแต่ เมื่อคืนนะครับรดข้ามคืนไว้นะครับแล้วก็ตื่นเช้ามาก็มาทำการ รด อีกครั้งหนึ่งนะครับให้ดินเปียกนะเพื่อที่จะย้ายกล้าได้ง่ายนะครับ หลังจากนั้นนะครับเราก็มาที่ ต้นกล้าของเรานะครับรดน้ำให้เปียกชุ่มก่อนนะฮะหลังจากนั้นก็ดึงขึ้นเลยนะเลือกต้นที่สมบูรณ์นะต้นที่แข็งแรงนะประมาณนี้นะครับนี่ นะครับเพราะว่าเวลาที่เราย้ายลง ในถุงเพาะชำรากของเขาจะ หากินไวมากนะครับ ตอนนี้รากยังไม่เยอะนะครับเราสามารถ ดึงขึ้นได้เลยนะฮะเราเลือกต้นที่แข็งแรงนะเพราะดิน ที่ เราเพาะกล้านะเรารดน้ำเราดึงขึ้นมานะฮะแบบนี้ก็จะทำให้รากสมบูรณ์นะก็จะมีตุ้มดินขึ้นมาด้วยนะฮะ พริกที่ผมได้เพาะลงในกระถางไปนะชุดนี้ก็จำไม่ได้แล้วนะครับว่าเพาะไปตอนไหนนะแต่เราก็ กะเอานะผมไม่ค่อยได้นับวันนะ เราจะดูต้นกล้านะประมาณนี้นะครับพร้อมที่จะย้ายแล้วนะครับไม่ให้เขาแก่จนเกินไปนะถ้าอายุเยอะเกินไปนะต้นจะแคระแกรนนะครับการติดดอกและการติดเม็ดก็จะไม่ดีการเจริญเติบโตก็ใช้ไม่ได้เลยนะฮะ หลังจากนั้นนะฮะเมื่อดินที่เราได้ทำการรดน้ำนะเปียกชุ่มไว้แล้วดินแฉะไปแล้วนะฮะ ก็ทำการใช้ไม้นะครับหรือหาวัสดุอะไรก็ได้นะจิ้มลงไปให้เป็นรูก่อนนะเพื่อที่จะ หย่อนต้นกล้าลงไปนะต้นกล้าของเราก็จะได้ไม่บอบช้ำนะครับ ถ้ามีตุ้มดินติดมาด้วยนะครับเราจะทำให้ เป็นรูนะใหญ่นิดนึงนะครับ เพราะเพื่อเราจะได้หย่อนลงง่ายๆครับ การผสมดินกับปุ๋ยคอกนะครับผมแนะนำเพื่อนๆนะอย่าไปใส่ปุ๋ยคอกเยอะนะครับหลายๆคลิปที่ผมได้พูดไว้นะก็คือการใส่ปุ๋ยคอกนะถ้าเราคลุกเคล้าผสมดินปลูกหรือดินเพาะชำนะถ้าเราใส่ปุ๋ยคอกเป็นปุ๋ยขี้บัวนะขี้ไก่นะหรือจะเป็น พวกปุ๋ยคอกต่างๆนะฮะอย่าไปใส่เยอะนะครับถ้าเราใส่เยอะต้นกล้าจะไม่โตนะครับแล้วเขาก็จะเน่าเปื่อยนะครับต้นออกเหลืองๆนะฮะเน่าเปื่อยตายไปนะครับ ครับเมื่อเราทำหลุมเสร็จเรียบร้อยนะต่อไปก็คือการเอาต้นกล้าลงในถุงเพาะชำนะนี่นะฮะง่ายๆเลยนะครับผมจะใส่เป็นถุงละหนึ่งต้นนะฮะแบบนี้นะเราหย่อนต้นกล้าลงไปแล้วก็ใช้มือบีบๆนะต้นพริกนะครับเขาจะทนทานอยู่นะครับไม่ อ่อนแอนะ เมื่อเรา หย่อนลงไปนะครับ ใช้มือบีบบีบตรงโคนนะครับ ให้แน่นด้วยปิดดินไว้นะครับนี่ฮะต้นพริก ก็จะประมาณนี้นะครับ นี่นะใส่ลงไปเลยนะผมจะใส่ถุงละหนึ่งต้นนะครับประมาณนี้นะครับ เพื่อที่จะไม่ให้พริกแย่งธาตุอาหารกันนะใส่ไป ต้นเดียวนะ หรือถ้าใครนะครับเพาะต้นกล้าเยอะๆแล้วนะครับไม่มีที่ ชำนะฮะไม่มีที่จะปลูกนะก็สามารถถุงหนึ่งนะใส่หลายๆต้นนะเหมือนที่เขาปลูกขายตามตลาดได้นะครับอาจจะเป็น สามสี่ ต้นนะครับห้าต้นนะใส่ลงไปเลยนะฮะแล้วก็ เวลาจะปลูกค่อย ถอนนะมาปลูกอีกทีหนึ่งนะฮะแบบนั้นก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับ ครั้งนี้นะผมจะทยอยย้ายครั้งละสิบต้นสิบต้นนะฮะเพราะต้องต้องดูก่อนนะว่าต้นกล้าพริกนะมีต้นไหนที่โตนะเท่าๆกันนะหรือใกล้เคียงกันนะก็จะถอนนะลงมาใส่ในถุงเพาะชำนะผมจะไม่ ย้ายทั้งหมดนะเพราะว่าต้นเขาจะ ไม่เท่ากันนะครับเวลาไปปลูกก็จะไม่สวยนะครับนี่นะประมาณนี้ครับ หลังจากที่เราทำการย้ายหมด ทุกต้นแล้วนะฮะต่อไปก็คือขั้นตอนการรดน้ำนะฮะผมจะรดให้เขาเปียกแฉะ อีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่จะเอาเข้าไปเก็บ พักไว้นะฮะนี่นะฮะประมาณนี้นะฮะหลังจากนั้นก็จะเอาเขาไปเก็บไว้นะฮะในมุ้งนะครับ แต่ก็ยังอยู่ แดดนะครับเพราะว่าตอนเพาะกล้านะผมจะเพาะเขาไว้นะฮะให้โดนแดดนะครับ เมื่อที่ย้ายต้นกล้าแล้วนะฮะก็จะเอาไว้แดดเหมือนเดิมนะครับแต่จะเอาไว้ในมุ้งนะเพื่อป้องกันไก่มาจิกนะครับ หลังจากนี้นะก็จะคอยรดน้ำทุกเช้านะฮะแล้วก็เฝ้าดูการเจริญเติบโตของเขานะถ้าพร้อมย้ายลงกระถางเมื่อไหร่นะเดี๋ยวผมจะมาทำคลิปวิดีโอนะการปลูกพริกในกระถางนะให้ต้นเตี้ยแล้วก็ติดลูกดกนะครับฝากเพื่อนๆกดติดตามไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้คงต้องลาไปก่อนนะฮะเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านครับที่ติดตามรับชมครับ สวัสดีครับ